สวัสดีครับ ผมนายประชุมพิมพรมครับ รหัสนักศึกษา 046 ครับ
ผมนายธนานันท์สมัครรบรหัส 087 ครับ
ผมนายอนุชิตยงยิ่งยืนรหัส 045 ครับ
ครับวันนี้ครับผมจะมาสาธิตทักษะการเล่นเปตองครับผม ครับผมอยู่กับการวอร์มครับ ทักษะการเล่นเปตองครับ คือหนึ่งครับสะบัดข้อมือครับผม เพื่อให้ข้อมือเปิดครับผม อย่างที่สองครับ คือแกว่งแขนไปข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังครับ เพื่อเปิดวงไหล่ เพื่อให้โยนแล้วไม่ติดขัดครับผม เหวี่ยงไป 20 ครั้งครับ
และนี่ครับคือการทักษะการจับลูกเปตองนะครับ
ครับคือแบมือ 5 นิ้วครับ แล้วกำลูกเปตองไปให้แน่นครับผม จับให้มันพอดีมือครับ แล้วหันมือกลับมาครับ อยู่ในท่าเตรียมครับผม นี่คือวิธีการเล่นลูกเปตองครับ นี่คือการเข้าครับผม ในระยะ 6-7 เมตรครับ ควรใช้ลูกนั่งเข้าครับผม เพื่อเราดูลายได้ง่ายมากกว่านะครับ การนั่งครับ ยืนตามสบายครับ แล้วก็นั่งค่อยๆนั่งย่อลงมาครับ อยู่ในท่าเตรียมครับผม จับลูกให้สมดุลครับผม ตั้งท่าครับผม เลือกจุดตกที่ดีครับ แล้วเปิดมือใช้มือ แล้วข้อประสานกันครับผม เพื่อดันลูกเข้าหาเป้าครับ การทักษะการเล่นเปตองครับในระยะ 8-9 เมตรครับ ระยะนี้ 8-9 เมตรควรใช้การยืนครับ ระยะมันไกลครับผม สามารถเลือกจุดตกได้ตามสบายเลยครับ การ drop จับลูกให้มั่นคงครับ จับลูกให้พอดีมือครับ แล้วย่อช่วยเพื่อส่งลูกครับผม ทักษะการตีเปตองครับ คือยืนเท้าหน้าข้างที่ถนัดนำครับผม ยืนให้มั่นคงครับ จับลูกให้แน่นครับผม ตั้งท่าครับผมเหวี่ยงแขนไปให้สุดนะครับ แล้วเปิดมือให้สุดครับ เปิดมือให้ตรงครับผม
ไหนเมื่อกี้โยนชี้ตรงไหนวะมันไม่ balance อ่ะเดี๋ยวต้องเอาอะไรมาติดก่อนเอากาวติดได้ดีกว่าเอามา
เราซ่อมเอาได้
ทำไมอ่ะ จะบอกว่า ตีลูกอาจารย์
การตีเปตองในระยะ 8-9 เมตรนะครับ คือเราต้องตีลูกให้ลอยครับผม ลูกมันระยะไกลครับผมต้องเปิดวงแขนให้สุดครับเบี่ยงไปข้างหลังแล้วเบี่ยงไปด้านหน้าให้สุดครับผมเพื่อส่งลูกให้ถึงครับ ใช้ข้อมือและแขนดัน
มันได้ประกาย
ดันด้วยครับผม
ไม่คิดถึงเราอ่ะ สามแล้ว นี่เหมือนขาเจ็บไง ตีสองลูกอ่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ได้รับชมนะครับ ประโยชน์ของการเล่นเปตองก็ไม่มีอะไรมาก เป็นการฝึกการใช้สมองในการวางแผนครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ